5 พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ร่วมนั่งปกเสกวัตถุมงคลที่ระลึก ช้างน้อยเงินล้าน รุ่นแรก สร้างบารมี รวยทันใจ 162 พระมหาเวียนสุวโจ พระเกจิอาจารย์ดังเจ้าวาด ณ มณฑลพิธีกุฏิหลังคาสังกะสี ขณะที่ฝนตกลงมากระทบเสียงดังตลอดเวลา โดยมีหลวงพ่อประสิทธิ์กุมาโร เจ้าวาดวัดไร่ป้า อายุ 82 ปี เป็นประธานจุดเทียนชัย และดับเทียนชัย พร้อมนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก หลวงพ่อเล็ก สุวิทโธ เจ้าวาดวัดปากลำปีล็อก จังหวัดกาญจนบุรี พระอาจารย์เบ้น เจ้าวาดวัดหนองมะค่า อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี พระมหาเวียนสุวโจ หรือหลวงปู่เนนมหาเวียน เจ้าวาดวัดประจำไม้ จังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อนรงค์วัดไซทองพัฒนากาญจนบุรี ช้างน้อยเงินล้านรุ่นแรก อุด 6 ทูบดิน 77 จังหวัด มวลสารบนดินพันกว่าชนิด ใต้ดินพันกว่าชนิด ฝังตะกรุดเงิน เนื้อเงินช้าง ร่วมบุญได้ที่วัดประจำไม้จังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อประสิทธิ์ วัดไร่ป้านะครับ กาญจนบุรีท่านเป็นเมตนะท่านเป็นประธานเมตตานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนะจุดเทียนชัย ครับนั่นนะ